สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ต้นไม้ที่เลี้ยงไว้ในห้องกระจกทางขวามือนะคะ ตรงนี้เยอะหน่อยค่ะ ตายมั่งเหลือมั่ง ว่านหางจระเข้ค่ะ มีสองกระถางใหญ่ๆนะคะ ต้นใหญ่มาก มาแคระค่ะ ต้นนี้เลี้ยงนานแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาตายไปหมดแล้ว แต่เขาก็ยังคงทนอยู่กับเรานะคะ ออกดอกทุกปี เสน่ห์นางกวักค่ะ มีสองกระถาง ช่วงที่ออกดอกไม่ได้ถ่ายนะคะ ออกดอกเยอะสวยมาก หมากผู้ค่ะ อันนี้กระซิบบอกนะคะ แอบเอามาจากเมืองไทยอีกแล้วนะคะ คือสวยงามมากค่ะ ใบเขาอ่อนช้อยดี แล้วก็มีขอบข้างนอกเนาะ ชอบทั้งหมากผู้หมากเมียนะ ที่นี่ก็มีคล้ายๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ ใบเขาแข็งแข็งยังไงก็ไม่รู้ ตะไคร้ปีนี้ก็สวยงามดีนะคะ แต่ไม่ได้ดูแลเนาะ ส่วนกฐินก็ปีนี้ ใบไม่ร่วงค่ะ แสดงว่าเขาทนแล้วกับความหนาวเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็แดดออกละ เออ เขาก็จะออกยอดมานะ กล้วยด่างค่ะ ตอนซื้อมาเนาะ ต้นเล็กๆ มีหน่อเดียวค่ะ ตอนนี้มีสองหน่อแล้วนะ กำลังน่ารักเชียว ภูมิใจเสนอค่ะ ใบมะกรูดค่ะ สวยงามมาก ยังไม่ได้เด็ดนะคะ เสียดาย เสียดาย เอาไว้ชื่นชมเนาะ เนี่ยที่แหว่งแหว่งนี่ก็เขาออกช่วงหน้าหนาว ใบก็ไม่เต็ม สวยงามค่ะ ใบมันมาก ส่วนต้นนี้ดอกพุดซ้อนค่ะ สวยงามค่ะ เขาทนหนาวได้นะ เขามีขายอยู่นะ เห็นไหมดอกกำลังออกค่ะ เนี่ยถ้าแดดมาเร็วเขาก็จะบานให้นะ ถ้าแดดไม่มาเขาก็จะร่วงแล้ว ก็เสียดายเนาะผักแพรวค่ะ เขาจะยืดไปหน่อยเนาะ ไม่แข็งแรงเพราะไม่มีแดด แต่เขาก็อยู่กับเราเนาะ ได้เห็นก็มีความสุขนะ ไม่ค่อยได้ทานค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ที่อยู่ในห้องกระจก ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็ติดกับตัวบ้านเนาะ ที่ตายไปก็เยอะนะคะ เดี๋ยวซัมเมอร์นี้ก็หามาเพิ่มอีกเนาะ อย่างไหนที่เราอยากได้ แต่ก็จะไม่เอามาเยอะอีกแล้วนะ เจอบ่นค่ะ เต็มบ้านเกินไปเนาะ สามีเขาบ่นเนาะ แต่เราก็ชอบของเราอย่างนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ